สวัสดีค่ะ กลุ่มพวกหนูก็เป็นตัวแทนของการไปศึกษาดูงานที่วิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านขนมพื้นบ้านหมู่สี่เทศบาลตำบลเกาะเต้วค่ะ ประวัติความเป็นมาวิสาหกิจชุมชนขนมดอกจอก กลุ่มขนมพื้นบ้านหมู่สี่เทศบาลเกาะเต้ว เป็นผู้ริเริ่มแต่ก่อนรวมกลุ่มเป็นกลุ่มเครื่องแกงแล้วทำไม่ได้ เทศบาลได้เปลี่ยนให้ทำขนมมันฉาบ โดยเทศบาลจัดหาวิทยากรมาสอนเมื่อทำการขายไม่ได้ กลุ่มก็เลยแตกแยกกันจากนั้นเทศบาลให้จัดกลุ่มใหม่ ซึ่งมีสมาชิกทั้งหมด สามสิบ คน แต่ที่ทำเป็นประจำมีประมาณ สิบ คน เทศบาลได้จัดหาอุปกรณ์ให้โดยมีเงื่อนไขให้ใช้พื้นที่สาธารณะ หรือใช้สถานที่ที่เป็นบ้านของสมาชิกวิสาหกิจ กลุ่มวิสาหกิจได้หารือและตกลงกันเลือกสถานที่เป็นมัสยิด เนื่องจากเป็นสถานที่ส่วนรวม เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ สร้างรายได้เสริม วัยรุ่นสามารถสืบทอดพัฒนาให้ก้าวหน้าต่อไป ขนมที่ทำมีหลายชนิด แต่ที่ทำเป็นหลักๆ คือขนมดอกจอก ขนมรองคือเค้กกล้วยหอม ขนมชั้น ขนมข้าวเหนียวคอนโด เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้กลุ่มผลิตขนมพื้นบ้านผลิตขนมขายได้น้อยลง จากเดิมที่ผลิตได้ใช้แป้งประมาณ สี่ กิโลกรัมต่อสัปดาห์ ก็ต้องลดปริมาณลงเหลือเพียง สอง กิโลกรัมต่อสัปดาห์ ซึ่งลดจากเดิมลงครึ่งหนึ่ง ปัจจุบันด้วยสถานการณ์โควิดและวัตถุดิบขึ้นราคาจึงทำให้มีการปรับขึ้นราคาตามความเหมาะสม จากเมื่อก่อนทำสี่ชิ้น และวัตถุดิบละ สิบ บาท ซึ่งตอนนี้ได้ปรับเป็น ห้า ชิ้น ยี่สิบ บาท ที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิม และมหาลัยราชภัฏสงขลาจัดโครงการพัฒนาศักยภาพ กลุ่มผลิตขนมพื้นบ้าน ชุมชนบ้านด่าน จังหวัดสงขลา เพื่อเพิ่มรายได้และเตรียมความพร้อมสู่การเป็นวิสาหกิจชุมชนเป็นต้น จุดประสงค์ของการทำวิสาหกิจ หนึ่ง เพื่อศึกษาวิธีการทำขนมดอกจอก สอง เพื่อศึกษาต้นทุนในการทำขนมดอกจอก และ สาม เพื่อเชิญชวนและเผยแพร่ให้กับผู้ที่สนใจ ตำแหน่งที่ตั้ง ตำแหน่งที่ตั้ง ขนมพื้นบ้านชุมชนบ้านด่าน จังหวัดสงขลา ที่ตั้งมัสยิด นูรุลอีมาน หนึ่งร้อยยี่สิบ หมู่ที่สี่ บ้านด่าน บนเกาะเต้ว อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา เก้าศูนย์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  เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม ห้า แปด หก เจ็ด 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 รหัสทะเบียน ห้าเก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ทับ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหก ค่ะ ประธานวิสาหกิจตัวแทนที่มีอำนาจ หนึ่ง นางมันธนาเข็มหมุด ประธานวิสาหกิจ สอง นางมุทิตาลิ่มเจริญ รองประธานกลุ่ม
ชื่ออาจารย์ที่สามารถติดต่อได้นะคะ คือนางมัทนาเข็มหมุด ประธานวิสาหกิจขนมดอกจอกนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือรูปภาพผลิตภัณฑ์ของขนมดอกจอกนั่นเองค่ะ ขบวนการผลิตพร้อมรูปประกอบแต่ละขั้นตอนนะคะ วัตถุดิบก็จะมีแป้งข้าวเจ้าหนึ่งกิโลกรัม แป้งมันสองร้อยห้าสิบกรัม แป้งอเนกประสงค์หนึ่งถ้วยครึ่ง เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะกับหนึ่งช้อนชา น้ำตาลสามถ้วยครึ่ง ไข่ไก่หกฟอง น้ำปูนใสห้าร้อยมิลลิลิตร หัวกะทิกล่องหรือคั้นสดหนึ่งร้อยมิลลิลิตร ผสมกับน้ำปูนใส ให้ได้ห้าร้อยมิลลิลิตรค่ะ ใบเตยนะคะอย่างน้อย สี่ถึงห้า ใบ สีผสมอาหารเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ น้ำมันเจ็ดกิโลกรัมค่ะ ขั้นตอนการทำขนมดอกจอกนะคะก็จะมีเลย หนึ่ง ผสมแป้งข้าวเจ้าหนึ่งกิโลกรัม แป้งมันสองร้อยห้าสิบกรัม แป้งอเนกประสงค์หนึ่งถ้วยครึ่ง เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ และอีกหนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลสามถ้วยครึ่งผสมให้เข้ากัน สองนะคะ นำไข่ไก่หกฟองตีให้เข้ากัน สามนะคะ นำไข่ที่เตรียมไว้มาเทผสมในแป้งและผสมให้เข้ากันค่ะ สี่ค่ะ หลังจากนั้นตามด้วยน้ำปูนใสห้าร้อยมิลลิลิตรใส่ลงไปเลยค่ะ ห้าค่ะ แล้วผสมหัวกะทิกล่องหรือคั้นสดก็ได้หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ผสมกับน้ำปูนใสให้ได้ห้าร้อยมิลลิลิตร ผสมให้เข้ากัน หกนะคะ นำแป้งมากรองให้มีความเนียนขึ้นก่อนที่จะนำไปทอดค่ะ
เจ็ด นำใบเตย สี่ถึงห้า ใบมาตัด ให้เป็นท่อนๆ ขนาด หนึ่ง นิ้ว ขั้นตอนในการ ทอดขนมดอกจอก หนึ่ง ตั้งน้ำมันให้ร้อนโดยใช้น้ำมัน เจ็ด กิโลกรัม นำใบเตยที่ตัดมาใส่กระทะเพื่อให้มีกลิ่นหอม พร้อมนำพิมพ์ดอกจอกใส่ ลงไปเพื่อให้พิมพ์ร้อน สอง ระหว่างนี้ ให้นำแก้วมาคว่ำหงายก้นแก้วเพื่อทำให้ขนมที่ทอด บานสวยงาม สาม ใส่งาลงไปในแป้งพอประมาณ คนให้งากระจายอยู่ทั่วทั่วแป้ง สี่ พอน้ำมันเดือดให้ปรับไฟกลางๆ นำพิมพ์ที่ร้อนแล้วจุ่มลงในแป้ง แต่อย่าให้แป้งมิดพิมพ์ เพราะจะทำให้ตอนทอดขนมติดพิมพ์ได้ จากนั้นจุ่มลงในน้ำมันรอให้เซ็ตตัวสัก สี่ถึงห้า วินาที แล้วค่อยๆเขย่าขนมหลุดออก จากนั้นนำพิมพ์แช่ในน้ำมันเพื่อทำให้พิมพ์ร้อนอยู่ตลอดเวลา เพื่อจะทำให้พิมพ์ทอดขนมต่อได้เรื่อยๆ ทอดจนสุกมีสีเหลืองทองทั้งสองด้าน ห้า จากนั้นนำมาจัดทรงโดยใช้ก้นแก้วน้ำทำให้ขนมบานเป็นดอก จากนั้นนำไปพักบนกระดาษไข ไว้ให้เซ็ตตัวสัก สี่ถึงห้า นาทีพร้อมบรรจุใส่ถุง ขั้นตอนการบรรจุภัณฑ์ หนึ่ง เตรียมถุงชนิดใสขนาด เจ็ดคูณสิบเอ็ด เซนติเมตร นำกระดาษแข็งขนาด เจ็ดจุดเจ็ด เซนติเมตร มารองก้นถุง สอง นำดอกจอกที่สะเด็ดน้ำมันแล้วมาใส่ถุง ถุงละ ห้า ดอก สาม นำขนมไปซีลปิดปากเพื่อทำให้ขนมกรอบได้นานขึ้น และสุดท้ายคือการติดโลโก้ของวิสาหกิจค่ะ
สำหรับการคำนวณต้นทุนการผลิตนะคะสำหรับการผลิต หนึ่ง กิโลกรัม วัตถุดิบทางตรงของเราก็จะมี หนึ่ง แป้งข้าวเจ้า สอง มันสำปะหลัง สาม แป้งอเนกประสงค์ สี่ เกลือ ห้า น้ำตาล หก ไข่ไก่ เจ็ด น้ำปูนใส และน้ำกะทิกล่องค่ะสำหรับปริมาณการใช้นะคะ แป้งข้าวเจ้า ปริมาณ หนึ่ง กิโลกรัมราคาวัตถุดิบ จะตกอยู่ที่ สามสิบ บาท เราใช้ทั้ง หนึ่ง กิโลกรัมเลยนะคะ ราคาเฉลี่ยที่ใช้ก็คือ สามสิบ บาทสำหรับแป้งมันสำปะหลังนะคะ หนึ่ง กิโลกรัม กิโลกรัมละ สี่สิบสี่ บาท ประมาณการที่ใช้นะคะ เราจะใช้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ จะตกอยู่ที่ สิบเอ็ด บาท แป้งอเนกประสงค์นะคะ หนึ่ง กิโลกรัม ยี่สิบห้า บาท ประมาณที่ใช้นะคะ เราจะใช้ประมาณ สองร้อย กรัมค่ะ จะตกอยู่ที่ ห้า บาทค่ะ สี่ เกลือนะคะ ห้าร้อย กรัม เจ็ด บาท เราจะใช้อยู่ที่ ยี่สิบ กรัมนะคะ จะตกอยู่ที่ ศูนย์จุดสองแปด บาทค่ะ สำหรับน้ำตาลนะคะ หนึ่ง กิโลกรัม ยี่สิบห้า บาท เราจะใช้อยู่ที่ เจ็ดร้อย กรัมนะคะ จะตกอยู่ที่ สิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ สำหรับไข่ไก่นะคะ เราจะใช้ หก ฟองต่อหนึ่งต่อแป้ง หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ ส่วนน้ำปูนใส หนึ่ง กิโล สิบ บาทนะคะ เราจะใช้ หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะคะ ก็คือ สิบ บาท และน้ำกะทิกล่อง ปริมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ราคา ยี่สิบห้า บาท เราจะใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ราคาเฉลี่ยประมาณ สิบ บาทค่ะ รวมต้นทุนวัตถุดิบทางตรงคือ หนึ่งร้อยสิบสาม บาท เจ็ดสิบแปด สตางค์ค่ะ ค่าแรงงานทางตรงนะคะ จะตกอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท ต่อไปค่าใช้จ่ายในการผลิตนะคะ ต้นทุนวัตถุดิบทางอ้อมที่ใช้ไปสำหรับสำหรับการผลิต หนึ่ง กิโลนะคะ หนึ่ง ใบเตย ห้า ใบ การที่ใช้นะก็คือ ห้า ใบค่ะ ราคาเฉลี่ย สำหรับใบเตยเราไม่ได้ซื้อมานะคะ เราจะเก็บจากที่มีอยู่นะคะ สิบ น้ำมัน หนึ่ง ประมาณ หนึ่ง กิโลกรัม ราคา ห้าสิบ บาท เราจะใช้ทั้งหมด สี่ กิโลกรัมนะคะ ก็คือ สองร้อย บาท สำหรับถุงที่เอาไว้แพ็คของนะคะ มีหนึ่งแพ็คมีประมาณ เจ็ดสิบ ใบ ราคา สี่สิบสาม บาท ประมาณการที่ใช้ สามสิบห้า ใบนะคะ คิดราคาเฉลี่ยแล้ว ยี่สิบเอ็ดจุดห้าสิบ สตางค์ค่ะ สำหรับงานะคะ เราจะใช้งาดำหนึ่งถุงหนึ่งร้อยกรัมสิบห้าบาท เราจะใช้ ห้าสิบกรัมนะคะ จะตกอยู่ที่เจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ รวม ต้นทุนวัตถุดิบทางอ้อมนะคะสองร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะสำหรับค่าแรงทางอ้อมนะคะห้าร้อยบาท ค่าเสื่อมราคาอาคารสามร้อยบาท ค่าเสื่อมราคาเครื่องจักรหรืออุปกรณ์สามร้อยบาท ค่าใช้จ่ายในการผลิตอื่นๆ เช่นเป็นค่าน้ำค่าไฟห้าร้อยบาทค่ะ ต้นทุนการผลิตสำหรับการผลิต หนึ่งพัน ถุงนะคะ เราจะใช้แป้งข้าวเจ้าอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า กิโลกรัม ราคาเฉลี่ยประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ แป้งมันสำปะหลัง เราจะใช้ประมาณ เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดสองห้า กิโลกรัมค่ะ ละ ราคาเฉลี่ย สามร้อยสิบเก้า บาท แป้งอเนกประสงค์นะคะ เราจะใช้ ห้าจุดแปด กิโลกรัม ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท เกลือ เราจะใช้ ศูนย์จุดห้าแปด กิโลกรัมค่ะ ราคา แปดจุดหนึ่งสอง บาทค่ะ น้ำตาลเราจะใช้ประมาณ ยี่สิบจุดสาม กิโลกรัม ราคา ห้าร้อยเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ ไข่ไก่ เราจะใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ฟอง ราคาเฉลี่ยประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ น้ำปูนใสเราจะใช้อยู่ที่ ยี่สิบเก้า กิโลกรัมนะคะ ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาท น้ำกะทิกล่องเราใช้ สองจุดเก้า กิโลกรัมนะคะ ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาท รวมต้นทุน วัตถุดิบทางตรง สามพันสองร้อย เก้าสิบเก้าจุดหกสิบสอง สตางค์ค่ะ วัตถุดิบทางอ้อมที่ใช้ไปนะคะ สำหรับการผลิต หนึ่งพัน ถุง ใบเตยเราจะใช้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ใบสำหรับใบเตย เราไม่ได้มีค่าใช้จ่ายค่ะ น้ำมันเราจะใช้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบหก กิโลกรัม ประมาณ ห้าพันแปดร้อย บาทค่ะ ถุง หนึ่งพัน ถุง ประมาณ หกร้อยสิบ บาทค่ะ งาดำ หนึ่งจุด สี่ห้า กิโลกรัม ราคาเฉลี่ย สองร้อยสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ รวมต้นทุนวัตถุดิบทางอ้อมที่ใช้ไปคือ หกพันหกร้อยยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ
งบต้นทุนการผลิตแบบประมาณการวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านขนมพื้นบ้าน หมู่ที่ สี่ ตำบลเกาะเต้ว สำหรับเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้นทุนที่ใช้ผลิตระหว่างงวด วัตถุดิบทางตรง วัตถุดิบคงเหลือต้นงวด ศูนย์ บาท บวกซื้อวัตถุดิบระหว่างงวดสุทธิ เก้าพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง บาท วัตถุดิบสำหรับใช้ในการผลิตทั้งสิ้น เก้าพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง บาท หักวัตถุดิบคงเหลือปลายงวด ศูนย์ บาท วัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตทั้งสิ้น เก้าพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง บาท หักวัตถุดิบทางอ้อมใช้ไป หกพันหกร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า บาท รวม คงเหลือ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้าจุดหกสอง บาท ค่าแรงทางตรง หนึ่งพัน บาท ค่าใช้จ่ายในการผลิตวัตถุดิบทางอ้อม หกพันหกร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า บาท ค่าแรงค่าแรงงานทางอ้อม ห้าร้อย บาท ค่าเสื่อมราคาอาคาร สามร้อย บาท ค่าเสื่อมราคาเครื่องจักรอุปกรณ์ สามร้อย บาท ค่าใช้จ่ายอื่นๆ ห้าร้อย บาท รวม แปดพันสองร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า บาท รวมต้นทุนที่ใช้ผลิต หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง บาท งบกำไรขาดทุนวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านขนมพื้นบ้านหมู่ที่สี่ ตำบลเกาะแต้ว สำหรับเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขาย ราคาขาย ยี่สิบ บาท คูณ หนึ่งพัน ถุง จะได้เท่ากับขาย สองหมื่น บาท หักต้นทุนขาย สินค้าสำเร็จรูปคงเหลือต้นงวด ศูนย์ บาท บวกต้นทุนผลิตสินค้าสำเร็จรูป หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง บาท สินค้าสำเร็จรูปที่มีไว้เพื่อขายทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง บาท หักสินค้าสำเร็จรูปคงเหลือปลายงวด ศูนย์ บาท รวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง บาท กำไรขั้นต้นนำขายหักต้นทุนขาย ขาย สองหมื่น บาท หักต้นทุนขาย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง บาท จะได้เท่ากับกำไรขั้นต้น เจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดแปดแปด วิเคราะห์ลดต้นทุนการผลิต กะทิจากเดิมวิสาหกิจใช้กะทิกล่องในการทำ ให้เปลี่ยนเป็นการคั้นกะทิเอง โดยซื้อมะพร้าวจากคนในชุมชนแทน น้ำมันและแป้งที่ใช้ทำขนม ให้ซื้อเป็นลังแทนการซื้อปลีกค่ะ